เขาก็ขู่ก่อน
อืม
แล้วก็ลั่นปืนใส่ผมสองนัดไม่ออก แล้วเขาก็ลองยิงขึ้นฟ้าก็ออกสับหาผมอีกสองนัดก็ไม่ออกเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยพูดได้ยังขนลุกต่างคนต่างยิงใส่กันยิงไม่ออกเนี่ยครับ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องไปไล่จับตัวได้แต่ต้องไปลุมนะห้อยอยู่เนี่ยถ้าสมมติมีเรื่องนะครับอย่าไปซ้ำซ้ำเมื่อไหร่ลุกเลย
อ่า อ่า
คนพื้นที่นี่ประจักษ์กันดีเลยครับ
โอ้โหยังไงบ้างอันเนี้ย
จังหวัดใกล้เคียงนี่ก็คือท่านพ่อเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีท่านเป็นคนจังหวัดตราดปู่ของท่านก็บวชเป็นพระเป็นเกจิชื่อดังตาของท่านก็เป็นหลวงซึ่งคนขนานนามกันว่าเป็นจอมขมังเวทสมัยเป็นฆราวาสเนี่ยท่านพ่อก็มีวิชาอาคมอยู่แล้วพอได้อายุบวชเรียนก็ท่านเริ่มออกบวชนะครับแล้วก็ต่อวิชากับคณาจารย์ทั่วไปวิชาที่โดดเด่นของท่านเลยก็วิชาเสือสมิงครับซึ่งท่านสำเร็จแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม ประสบการณ์ยังไงบ้างครับผู้ที่ได้ศรัทธาได้บูชาของท่านเนี่ยแล้วมีประสบการณ์ยังไงบ้างอะ
แรกเริ่มเดิมทีเลยถ้าเป็นลูกศิษย์ยุคเก่าๆเนี่ยที่พูดกันหนาหูเลยก็จะเป็นเรื่องหนังเหนียวเป็นประสบการณ์นิรันตรายพวกขับรถขับลาอะไรแบบนี้ครับ
ครับ อืม อืม
จะโดดเด่นมาก
เห็นบอกว่าคุณเคยประสบมีประสบการณ์หลวงพ่อคงมาแล้วยังไงครับ
ๆตัว ครับ ตัวผมเองเนี่ยสมัยวัยรุ่นเนี่ยคือผมว่าเด็กวัยรุ่นที่จันทบุรีส่วนใหญ่ก็ห้อยพระท่านพ่อครับตัวผมเองเนี่ยสมัยวัยรุ่นก็เที่ยวดื่มทั่วไปครับ
ครับ ครับ
เจอพวกนักเลงหัวไม้มาหาเรื่องครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอนนั้นผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนรถเพื่อนอยู่
อ่าฮะ
ครับก็เป็นช่วงเวลาสักประมาณตี 2ละ
อ่า
กำลังจะกลับบ้าน
อ่าฮะ
ก็พอดีผมไม่รู้นะว่าเขาเป็นใคร
อ่าฮะ
แล้วเขาก็มาหาเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ประกบข้างเลยครับ
อ่าฮะ
ประกบข้างเลยฟักปืนมาจะยิงผม ครับผมส่วนตัวนะ
อ่าฮะ
ผมว่าเขาเข้าใจผิดผมน่าจะจำคนผิด
อ่าฮะ ครับ
ก็เขาก็ขู่ก่อน
อืม
แล้วก็ลั่นปืนใส่ผมสองนัดไม่ออก
โอ้โห
แล้วเขาก็ลองยิงขึ้นฟ้า
อ๋อ
ก็ออกสับหาผมอีกสองนัดก็ไม่ออกเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยพูดได้ยังขนลุก ที่ลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่5รุ่นหลักๆแต่นิยมทุกรุ่นนะครับนิยมทุกรุ่นแต่จะมี5รุ่นหลักๆที่มีราคา
ครับผม ค่อนข้างสูง
ใช่และมีประสบการณ์โดดเด่น
อ่าฮะ สูงมีรุ่นไหนบ้างครับห้ารุ่น
ผมนำเสนอพระเนื้อดินเจ็ดป่าช้าครับ
อืม